คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะครับ มาดูภายในกันนะครับ ภายในถือว่าสวยเลย แต่ว่าเราปรับสภาพให้ใหม่นะครับ รับรองเบาะสะอาดขึ้นแน่นอนนะครับ อ่ะ ส่วนตรงนี้ครับ ภาษีต่อให้แล้วถึงปี หกเจ็ด นะครับผม คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ มีการเข้าเช็คประวัติที่ศูนย์ทุกระยะนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับ เมื่อปีที่แล้วเองนะครับผมเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ประวัติศูนย์นะครับ ขนาดเปลี่ยนยางก็ยังไปเปลี่ยนที่คอกพิทนะครับ ดูแล สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับผมเจอเจอกันอีกครั้งนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมาอัปเดตรถ อัลติสเข้าใหม่กันนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ มีเพียงแค่ล้างนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานนะครับรีบมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง คัมรี่อัลติสมือสองนะครับได้รับชมกันก่อนนะครับผม สำหรับคันนี้เป็นรถปีโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับผมรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาประวัติศูนย์นะครับ ประวัติศูนย์นี่คือดียังไงครับมีการตรวจสอบแล้วก็เช็คประวัติที่ศูนย์ทุกระยะเลยนะครับจึงวางใจได้นะครับว่าคันนี้นะครับการ maintenance นะครับการดูแลรถค่อนข้างถึงเลยนะครับหายห่วงนะครับเรื่องอาการดูแลรถนะครับผมสำหรับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทขออนุญาตย้ำอีกทีนะครับผม เลขไมล์นะครับผมเพียง หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสน กับราคา สี่แสนสามหมื่น นะครับผมถือว่าช่วงนี้ถูกมากๆนะครับกับตัว อัลติส นะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นนะครับได้ อัลติส สวยๆสภาพกริบๆนะครับผมแล้วก็การดูแลอย่างดีไปใช้งานนะครับรับรองนะครับผมคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถนะครับจะสวยเดิมขนาดไหนเดี๋ยวมาชมพร้อมกันนะครับผมพาชมเลยนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับมาดูในส่วนของชุดไฟหน้านะครับเป็นโคมไฟแบบ Multi Reflector นะครับสภาพโคมไฟนะครับ ยังใสยังสวยเหมือนเดิมนะครับผมขนาดยังไม่ได้ ทำความสะอาดหรือว่าเก็บงานอะไรนะถือว่าโอเคเลยนะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับที่เป็นเม็ดนะครับสี่เม็ดตรงนี้นะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ ชุดกระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมทรงสปอร์ตนะครับสองชั้นนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็ดูดีมากๆนะครับผม ผิวพรรณตัวรถนะครับ บอกได้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับริ้วรอยนะครับก็จะมีเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมกันนะครับกล้าถ่ายให้ชมเลยนะเพราะว่าตัวนี้ผมแจ้งไว้ก่อนคันนี้นะครับยังไม่ได้เก็บงานนะครับเดี๋ยวตรงเนี้ยชิ้นส่วนตรงนี้เดี๋ยวเอาไปเก็บงานแล้วก็ ไม่ทราบว่าพี่ๆอาจจะเห็นหรือเปล่านะครับถ้า อ่าเดี๋ยวซูมใกล้ๆนะครับเนี่ยมันจะมีพวกร่องรอยนะครับพวกสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับหรือว่าไม่ต้องกังวลใจนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็ทำสปาให้ใหม่นะครับ อันนี้ที่ผมทายให้ดูนะครับผมค่อนข้างการันตีเลยอันนี้คือรถมือสองเกรด A นะสภาพเกรด A ก็คือ รถต้องไม่มีชนหนักเข้าถึงโครงสร้างนะครับกับไม้กอไม้นะครับหรือว่าไฟไหม้นะครับกับหัวอะไรพวกนี้มานะครับแต่ว่าเรื่องชิ้นส่วนสีเล็กๆน้อยๆเพื่อความสวยงามเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้นะครับผมนะคือรถเกรด A จะเป็นประมาณนี้นะรถมือสองนะไม่ใช่แบบ จะไม่มีริ้วรอยอะไรอันนี้เป็นไปไม่ได้นะฮะผม อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ ชุดโคมไฟฝั่งนี้นะครับสภาพสวยงามนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ นะครับผิวพรรณฝั่งนี้ก็โอเคมีร่องรอยตรงนั้นที่ต้องเก็บงานนิดหน่อยนะครับเหลี่ยมสันที่ฝากระโปรงนะครับยังคมชัดอยู่นะฮะเดี๋ยวผมพาชมนะครับอ่ารายละเอียดผิวพรรณตัวรถนะครับ ถือว่าฝากระโปรงนะครับตรงนี้ก็แทบไม่ต้องเก็บงานละมันสวยอยู่ละนะครับผม มีเก็บงานนะครับแถบฝั่งนู้นนิดหน่อยนะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับผิวพรรณฝั่งนี้นะ สวยๆเลยฝั่งนี้ก็โอเคนะครับผิวพรรณเรียบเนียนสม่ำเสมอกันนะครับ ขอบนะครับยังชิดๆนะครับไม่มีโดนชนมานะครับผม นะครับเดี๋ยวผม อ่าตรงนี้ โอเคน่าจะเป็น รอยที่ต้องเก็บงานเดี๋ยวผมขออนุญาตเล็บจิกก่อนตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานนะครับอันนี้ไม่ใช่คราบสกปรกนะสำหรับตัวล้อแม็กนะครับยังเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบสิบหกนะครับผมรัดด้วยตัวยางนะครับยางนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ค สักครู่นะครับผมยางได้เป็นยาง Bridgestone ถือว่าได้ยางยี่ห้อดีไปใช้นะ นี่ครับมาเดี๋ยวดูปียางนิดนึงนะครับปียางรู้สึกเพิ่งเปลี่ยนมาปีที่แล้วเอง ยางปีสองพันยี่สิบสองนะเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ใช้งานกันต่อเดียวยาวๆเลยนะสำหรับตัวยางนะครับผม นะครับดูตัวยางลึกๆเหลือๆเลยนะครับ รหัสเครื่องยนต์นะครับ Dual วี วี ที ไอ นะครับ เป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับอ่าสำหรับกระจกไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าแบบออโต้ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ นะครับมาดูในส่วนของมือจับประตูนะครับเป็นแบบนี้สวยๆเลยนะครับสำหรับตัวกุญแจของเขานะครับจะได้เป็นกุญแจแบบ smart keyless แบบนี้ไปนะครับสามารถ ปลดล็อกรถนะครับเมื่อพกกุญแจไว้ที่ตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับลองตัวอย่างตอนนี้รถ กำลังปลดล็อกอยู่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกนะครับพอล็อกปุ๊บ อ่ามือแตะตรงนี้กระจกจะพับอัตโนมัติแบบนี้นะนี่สะดวกมากๆนะครับเป็นฟังก์ชันที่นะถือว่าสะดวกมากๆนะครับเวลาเข้าจอดนะครับในห้างอะไรพวกนี้อย่างถ้าเปิดอ่ามือล้วงแบบนี้อ่ากระจกบางกลางออกแบบนี้เลยนะครับผม มาดูภายในกันนะครับภายในเบาะหนังนะครับผมเดี๋ยวเบาะหนังตรงนี้นะครับผมดูแล้วนะครับเดี๋ยวต้องเอาไปหนุนหน่อยนะครับเพราะมันค่อนข้างทรุดนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับส่วนใหญ่เบาะ ตัวเบาะนะครับเบาะหน้าผู้โดยผู้ขับขี่นะครับมักจะ นั่งเป็นเบาะเดียวนะครับผมเพราะว่ามาดูเบาะผู้โดยสารนะครับฝั่งนี้นะครับก็พอใช้งานบ้างนะครับด้านหลังนะครับเนี่ย อาจจะมองๆไว้หน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยเราต้องไปสปาแล้วก็ดูแลความสะอาดเอาเบาะมาซักนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเดี๋ยวเราดูแลให้ใหม่นะครับรับรองสะอาดสวยขึ้นแน่นอนนะ นี่นะครับพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะฮะ ในส่วนของผู้สตาร์ทนะครับอยู่ที่ขวามือของพวงมาลัยนะครับผม ชุดเครื่องเสียงยังเป็นเครื่องเสียงเดิมนะครับเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ได้นะครับผม Air Analog นะครับใช้งานง่ายๆนะครับผมด้านล่างมีช่อง Power Power Outlet ให้หนึ่งจุดนะครับผม อันนี้เจ้าของเดิมรู้สึกเขาจะติดตัว ยู เอส บี มานะรู้สึกจะติดกล้องมานะครับแต่ไม่ทราบว่าถอดไปไหนนะครับเดี๋ยวถ้าไม่อยู่เดี๋ยวผมแถมกล้องให้นะครับแต่รู้สึกว่าจะมีอยู่นะครับผมอ่ะตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Super ซี วี ที นะครับผม ด้านหน้าก็ถือว่าสะอาดใช้ได้นะเดี๋ยวเราสปาอีกทีนึงนะครับรับรองสวยขึ้นแน่นอนนะครับ อ่ะต่อไปมาดูโครงสร้างตัวรถนะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับหัวน็อตกลมคมชัดนะฮะอ่าโครงสร้างเดิมๆนะครับ body เดิมๆนะครับ นี่ครับสังเกตตัวหัวน็อตพวกนี้ครับ จุดแปะสติกเกอร์นะครับไม่มีรอยลอกสีพ่นทับนะครับ จุดหัวน็อตตรงนี้นะครับไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเกานะครับ แผงประตูเดิมๆนะครับหัวแผงเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับกลมคมชัดนะครับผมกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับเป็นออโต้ฝั่งผู้ขับขี่นะฮะอ่า ขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพาชมด้านหลังกันต่อนะครับ นะครับด้านหลังเบาะผู้โดยสารก็ อาจจะมีคราบสกปรกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราดูแลสปาให้ใหม่นะไม่ต้องห่วงนะครับผมรับรองสวยขึ้นแน่นอนนะฮะ มีตัวชาร์จ ยู เอส บี นะครับสองจุดนะครับไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับที่เก็บเอกสารนะครับหนึ่งจุดนะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันต่อนะครับผิวพรรณด้านท้ายไฟเบรกต่างๆนะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ จุดโลโก้ต่างๆของตัวรถนะครับอยู่ครบทุกตัวอักษรนะครับไม่มีหลุดนะครับผมสภาพสมบูรณ์เลยนะครับไฟเบรกนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นะครับสภาพสวยเลยนะไฟเบรกไฟเดิมนะครับยังไม่เคยโดนถอดโดนเปลี่ยนมานะครับผม ด้านหลังกระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไร้ฝ้านะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับอยู่ภายในนะครับตัวรถฮะ ตัวรถมาด้วยนะครับ อ่าสำหรับในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับผมกระเป๋าเดินทางสองใบก็เก็บได้สบายเลยนะฮะ อ่ะตัวล้อยางอะไหล่มีมาให้ครบแม่แรงอุปกรณ์เครื่องมือนะครับมีครบนะครับรอยซีลนะครับซีลเดิมๆนะครับอันนี้รถไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำนะครับสังเกตรอยซีลตรงนี้นะครับถ้าเป็นอัลติสจะมีทุกคันนะ นะครับรอยซีลซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับเม็ดอาร์ตในตัวนะครับครบทุกจุดนะครับรถไม่โดนตัดต่อนะครับไม่มีรอยพวกละอองสีมาพ่นทับนะครับ เม็ดอาร์ตนะครับผมตรงรางน้ำตรงนี้นะครับเรียงตัวนะครับครบสวยงามนะครับ จุดหัวน็อตนะครับของฝาท้ายไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผมนะทั้งสองฝั่งเดี๋ยวให้ดูได้เลยนะครับดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับ เหมือนพี่ๆนะครับได้มาชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะอันนี้ดูละเอียดมากกว่าได้มาชมรถตัวจริงนะผมว่านะครับเพราะว่า เอาตรงนะบางทีลูกค้าหลายคนนะครับเข้ามาชมรถนะครับ อาจจะเกรงใจเซลล์นะไม่กล้าแกะดูขนาดนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับยินดีให้บริการเข้ามาดูรถนะครับสามารถแกะดูได้ทุกจุดทดลองนั่งทดลองขับได้เลยนะครับถ้าอยากเข้ามาทดลองขับนะครับอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมเดินทางไม่ยากนะครับผมเดินทางมาไม่ถูกยังไงแอดไลน์มาหาผมนะครับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หกนะครับเดี๋ยวผมส่งแชร์ location ไปให้นะครับผมหรือว่าสอบถามปรึกษาเพิ่มเติมนะครับการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมบอยเพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษานะครับ อ่ะมาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันนะ ดูหัวน็อตฝั่งนี้นะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผมหัวน็อตคมคมชัดนะฮะ แผ่นเพจตัวรถนะครับสำหรับตัว Altis ก็จะเป็นแบบสติกเกอร์แบบนี้นะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับนี่นะครับตรงรุ่นตรงปีนะครับผมเดือนกรกฎาคมอันนี้เป็นปีผลิตนะครับผมเลขเครื่องนะครับเลขแชสซีต่างๆนะครับสามารถตรวจสอบตรงนี้ได้เลยนะครับตรงรุ่นนะ นี่หัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีขยับนะครับผม ซอกหลืบประตูเดิมๆนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับจนถึงขั้นแบบ ต้องถอดนะครับประตูต่างๆเอาไปทำทรงทำสีนะครับเราการันตีเลยแล้วรถประเภทนี้คือไม่รับเข้ามาขายเด็ดขาดนะครับผมพวกที่เกิดอุบัติเหตุหนักๆมานะครับคันนี้การันตีแล้วก็ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาประวัติศูนย์นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพอดีผม ลืมให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นมีเอกสารตรงนี้อยู่นะครับ แค่เปิดนิดนึงโอเคนะครับ อ่าเนี่ยก็คืออย่างที่บอกมันเป็นรถเช่ารถ รถของหน่วยงานก็คือเขาหมดสัญญาห้าปีนะครับก็ปลดระวางเข้ามานะครับ นี่อันนี้ภาษีมีให้ถึงปีหกเจ็ดเลยนะปีหกเจ็ดปีเดือนสิงหาเลยนะอันนี้ก็คือเราดูแลให้นะครับผมแล้วก็ เนี่ยครับอย่างที่บอกรถเขามีการเนี่ยเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนยางเป็นปีหกห้าเนี่ยเป็นของคอกพิทด้วยนะเขาไม่ได้เปลี่ยนแบบโนเนมมานะเนี่ยเปลี่ยนยางมานะครับถึงบอกนะครับเขาดูแลค่อนข้างถึงเลยนะ ใครที่อยากได้อัลติสผมแนะนำนะครับมาดูที่บริษัทเพชรยนต์เราได้เลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาประวัติศูนย์นะครับมีการเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะตรงนี้วางใจได้เลยว่ารถทุกคัน service แน่นๆนะครับคุณภาพแน่นๆล้นๆนะ ตอนนี้นะครับล็อตนี้นะครับมีเข้ามาทั้งหมด แปด คันนะครับใครหาสีไหนอยู่ติดต่อเข้ามาเลยตอนนี้ผมมีสีดำนะครับเทาดำนะครับแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับผมสนใจสีไหนนะครับปรึกษาเข้ามาเลยราคาเท่ากัน สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์ประมาณ หนึ่งแสน โลนะถือว่าไมล์ไม่เยอะนะถือว่าไมล์วิ่งกลางๆ หนึ่งแสน โลกับปี สิบแปดนะครับเฉลี่ยปีหนึ่ง สองหมื่น เท่านั้นนะครับก็ถือว่ากลางๆนะเดี๋ยวมาชมนะครับรายละเอียดภายในห้องเครื่องกันต่อนะ มาดูห้องเครื่องกันครับเครื่องยนต์ของเขาเป็นเบนซินนะครับขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สใดๆมานะเป็นเครื่องที่ใช้น้ำมันล้วนมาตลอดเลยนะครับผมภายในห้องเครื่องก็แห้งๆนะครับสะอาดสะอาดนะครับ มาร์คสีแต้มสีต่างๆนะครับอยู่ครบสมบูรณ์คานด้านหน้านะครับไม่มีบิดไม่มีงอนะครับรูกลมๆของตัวคานนะครับกลมคมชัดไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับนะครับดูหัวน็อตตัวคานนะครับไม่เคยขยับนะครับ สังเกตที่เม็ดอาร์คนะครับตรงเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คกลมคมชัดทุกจุดนะครับรถคันนี้ไม่เคยผ่านการ ตัดต่อหรือว่าโหลดใดๆนะครับไม่เคยมีการแต่งซิ่งนะครับเป็นรถสภาพเดิมพวกนี้นะครับเราไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะ นี่หัวน็อตด้านในไม่มีขยับไม่มีแกะเม็ดอาร์คกลมคมชัดทุกจุด นะครับฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะแผ่นกันความร้อนนะฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับ ผมประเมินด้วยสายตานี่ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ส่วนตัวสติกเกอร์นะครับ เลเบลตัวรถจะมีอยู่สองจุดนะครับของฝากระโปรงนะครับจะเป็นสติกเกอร์มอกกับสติกเกอร์ข้อควรระวังตรงนี้นะครับยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยการ ฉีกขาดนะครับหรือว่าร่องรอยรองสีพ่นทับนะครับ นะครับฝากระโปรงเดิมสังเกตนะครับซีลในพวกนี้นะครับเล็บจิกต้องเป็นรอยนะอันนี้คือฝากระโปรงเดิมนะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้นะซ้ายขวาเหมือนกันนะฮะซ้ายขวาเหมือนกันนะครับหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผมด้านใน เม็ดอาร์คเรียงตัวครบสวยงามนะครับแล้วก็เบ้าโช้คฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับไม่ผ่านการโหลดใดๆนะ เป็นสภาพเดิมนะครับผมใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับคันนี้กับเจ้าตัว Toyota Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับปี สิบแปดนะคันนี้ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับสนใจคันนี้ทักปรึกษาเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จะมาอัปเดตนะครับรถยนต์ Camry Altis กันนะครับเจอกับผมใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ